ครับสวัสดีครับ คนดูตอนนี้ก็อยู่ผมเนี่ยกับช่องน้องภูมิเล่นเกมนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ คนดู map อุลตร้าแมนเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูอุลตร้าแมนซีโร่ก่อนเลยคนดู ไป let's go โอ้โห ไอเหมือนใน The Movie เลยคนดู ไออะไรว่าชื่อผมลืมชื่ออีกแยะ มันมีอาร์คกันนะคนดูแล้วก็อุลตร้าแมนที่อยู่ใน Netflix อะ ผมค้างคนดู ไปคนดูเดี๋ยวพาไปดูอาร์คก่อนเลย อาร์คต่อเลย ไปคนดู let's go คนดู map เขาก็ทำมาสวยดีนะเนี่ยไออาร์คคนดูเนี่ยอาร์ค อุ้ยอาร์คอืมอาร์คโคตรสวย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะคนดู โอเคช่างมันเถอะคนดู เดี๋ยวพาไปดูอุลตร้าแมนใน Netflix ก่อนเลย ต่อเลยอุลตร้าแมนใน Netflix กับคนดู ก่อนที่จะไปดูอุลตร้าแมนใน Netflix ขอบอกกันนะคนดู ทำไมคนอื่นเขาถ่ายตอนที่อาร์คปล่อยลำแสงได้ทำไมผมมา เหมือนจะปล่อยครั้งละรอบมามั้ง ไปไปหากันต่อเลยคนดู ไป let's go นี่ไงคนดู นี่ไงอุลตร้าแมนใน Netflix จริงๆเขาชื่ออุลตร้าแมนไลซิ่งนะ ผมเพิ่งไป ค้นหาประวัติมาเมื่อกี้นี่ก่อน ในในเครื่องโทรศัพท์แม่นะคนดู อันนี้โทรศัพท์ผมนะ วิ เหมือนเขาจะพาเราชมฟ้าอะไรนะคนดูทำไมไลซิ่งอ่ะ อืม ยังสวยอะคนดู นู่นมีอาร์คด้วยอ่ะ อาร์คกำลังสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่ เขามีเหมือนให้เก็บเหรียญด้วยนะคนดู แต่ผมมาแบบเหมือนมาเยี่ยมชมเมืองอะไรพวกเนี้ย โอเคคนดู เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปสักสองนาทีมั้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เออเรียนเรียนไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเกาะอาร์ก่อนค่อยค่อย จบตอนเกาะอาร์ค เฮ้ย ไม่ใช่อาร์คดีกว่าไลซิ่งไลซิ่งทุกคนผมลืมชื่อ ไปคนดูไปไปเกาะไลซิ่งกัน คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้แหละครับคนดู สวัสดีครับ